เคยไหมคะ บางทีต้องไปทำงานไกลๆห่างจากลูก รู้สึกเป็นห่วง กลัวจะเกิดอันตราย ให้เราเป็นตัวช่วยในการปกป้องลูกคุณ สามารถดูลูกได้เพียงเปิดแอป พูดคุยกับลูกผ่านกล้องตัวนี้ แถมยังดูแลความปลอดภัยในบ้านได้อีก
โดยชุดที่ทางเรานำเสนอ Small Pack Smart WiFi CCTV ชุด สี่ ตัว
ภาพระดับ เอช ดี มีความคมชัดมากถึง ห้า ล้านพิกเซล หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา เห็นได้ทุกมุมภายในบ้าน และที่สำคัญ แม้เราไม่ได้ดูกล้องอยู่ หากเกิดเหตุฉุกเฉิน ระบบ เอ ไอ ส่งข้อความเตือนทันที เมื่อมีการเคลื่อนไหว
สำหรับคนที่ต้องการกล้องมากกว่า สี่ ตัว เรามีชุด VALUE PACK SMART WIFI CCTV ชุด แปด ตัว สอดส่องได้ทุกจุดทั่วบริเวณบ้าน
ทุกแพ็กเกจเรารับประกัน สาม ปี
สนใจแพ็กเกจกล้องวงจรปิด สามารถติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้คุณพลาดสินค้าและโปรโมชั่นดีๆของทาง Smart Traffic and Safety ให้เราดูแลทุกความปลอดภัยในชีวิต